ปาไปผ่อเลาะไปแอ่ว ตอน ฟังธรรมหัวฝายบ้านก้อทุ่ง ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมศาสนาและอนุรักษ์ ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดขึ้นทุกปีในวันแรมเก้าค่ำเดือนแปด เดือนทางภาคเหนือ เพื่อขอฝนบูชาผีขุนน้ำ หรือบูชาสายน้ำที่ได้ประทานความชุ่มชื้น และความอุดมสมบูรณ์มาให้กับชุมชนตลอดทั้งปี เป็นการสืบชะตาให้กับสายน้ำ แสดงความกตัญญูต่อสายน้ำที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับชาวชุมชน เนื่องจากบางปี ปัญหาภัยแล้งเป็นภัยธรรมชาติที่นำความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคม ทั้งทางด้านการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และด้านผลผลิตการเกษตรที่ต้องพึ่งพาน้ำจากธรรมชาติ ประกอบกับตำบลก้อ ปลูกพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และส่งออกสินค้าเกษตรและแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ที่ภัยแล้งจึงมีผลกระทบโดยตรงต่อการลดลงของผลผลิตด้านการเกษตร และมีผลกระทบทางอ้อมได้แก่ การอพยพทิ้งที่ดินทำกิน ละทิ้งที่อยู่อาศัยไปทำงานในเมือง ก่อให้เกิดปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมตามมา ส่งผลให้คนในชุมชน ซึ่งมีพื้นฐานความเชื่อในเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติ เกิดความคิดถึงจินตนาการถึงเหตุอันทำให้ไม่เป็นไปตามที่หวัง โดยเฉพาะในเรื่องของพืชผลการเกษตรที่ได้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะสืบเนื่องจากฝนแล้ง หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติจึงนำไปสู่พิธีกรรมในการบูชาเพื่ออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้ฝนตก เพื่อให้ชาวเกษตรกรได้ลงมือไถหว่าน หรือทำไร่ไถนาตามวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา ดังที่ปรากฏในพระไตรปิฎก พิรุณศาสตร์หรือพิธีกรรมการขอฝน ไม่ได้ปรากฏในเฉพาะพระราชพิธีในสำนักพระราชวังเท่านั้น ปัจจุบันการขอฝนเป็นพิธีกรรมความเชื่อของประชาชนในสังคมไทยหลากหลายแห่ง มีตำราเกี่ยวกับการขอฝนหลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่ มีความแตกต่างกันไปตามความเชื่อ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่มีความเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง